อ่าตอนนี้เรากำลังเก็บภาพนะคะ รถอีแตนรุ่นบิ๊กจัมโบ้นะคะของอู่อนันต์การช่างถนนเส้นนี้ก็เป็นถนนเส้นของเอ่อ ที่จะไปอำเภอหนองบัวแดงนะคะ เราได้ขับผ่านหน้าวัด ผาเกิ้งเข้ามาแล้วนะคะตอนนี้รถก็กำลังช่วง ลงเขานะคะ ก็ขึ้นเขามาช่วงนี้ก็กำลังจะลงเขา เรากำลังจะมุ่งหน้าไปบ้านลูกค้านะคะวันนี้เรานำรถทั้งหมดสามคันนะคะแต่รุ่นเดียวกันทั้งหมดก็คือ บิ๊กจัมโบ้นะคะ อันนี้ช่วงลงเขาความเร็วของเขาก็จะอยู่เกือบหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงอะนะคะ จะโค้งเยอะหน่อยนะคะ ก็จะเก็บภาพแล้วก็ตามเขาไปก่อนเรื่อยๆนะคะสองคันข้างหน้าก็นำหน้าออกไปแล้วนะคะ ช่วงลงเขา เขาก็ค่อนข้างชันนะคะเขาลูกนี้
ส่วนตามเขาไม่ทันหรอก
อ่า
แซงไปแล้ว
ก็แซงไม่ได้
มันทันแล้วพวกนั้นไปกันไว
เรากำลังหาจังหวะ จะแซงคันนี้ไปนะคะตอนนี้ก็ยังแซงไม่ได้
แซงได้แล้วนะ
สองคันข้างหน้าไปแล้วนะคะ วันนี้เรา อากาศดีนะคะวันนี้ฝนไม่เจอฝนนะคะโอ้ตามไม่ทันเลยนะคะตอนนี้ ไปถึงไหนกันแล้ว อ๋อกำลังเห็นท้ายแวบๆแล้วนะคะ ยังไงฝากติดตามไปด้วยนะคะรถอีแตนของอู่อนันต์การช่างนะคะ ใช้งานเกินคุ้มลดต้นทุนในการขนส่งนะคะ สวยทนแข็งแกร่งทนทานเรารับส่งทั่ว ทั่วจังหวัดของประเทศไทยเลยนะคะ รถเรานี่ไป ไปแบบจังหวัดไกลๆก็รถก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะก็ไปได้แบบสบายนะคะ ผ่านถึงมือลูกค้า ก็พร้อมใช้งานได้เลยอะค่ะ
เห็นคันนู้นพอดี
เห็นคันโน้นพอดีเลยนะคะคันข้างหน้า ก็จะตามกันมาวันนี้ทั้งหมดสามคันเลยนะคะ รุ่นบิ๊กจัมโบ้พี่บิ๊กพี่บิ๊กพร้อมลุยนะคะวันนี้ พี่บิ๊กจัดเต็มเลยนะคะตามขบวนกันไปเลยไปเป็นทีมเลยนะคะ ต้อนรับหน้าเปิดซีซั่นขนอ้อยปีนี้ พอดีเลยนะคะ อ่า สัญลักษณ์ของทางเราก็คือโลโก้นะคะเราก็จะเป็นช้างคู่ ช้างนี่ก็จะเป็นช้าง คู่บ้านคู่เมืองของเรานะคะเป็นช้างมงคลนะคะ เดี๋ยวเราแซงคันนี้ไปแล้วนะคะ สวยงามมากเลยนะ คันนี้ก็อีกเป็นคันอีกอีกคันหนึ่งอะนะคะ ป้ายทะเบียนพร้อมเลยนะคะรถคันนี้ทั้งสามคันเลยนะคะ ยังไงฝากติดตามไว้อีกอีกอีกหนึ่งคลิปนะคะกับรถอีแตนของอู่อนันต์การช่าง
แน่หน่อยแน่หน่อย
โอเค ทีมงานส่งสัญญาณโอเคค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะกับคลิปนี้ค่ะ